หยิบลูกระเบิดหยิบลูกระเบิดเลย จับที่จับที่ หยิบหนึ่งเจ็ด
เอาลงเอาลง เอาลงระเบิด ไปอีกรอบนึง อีกรอบนึงไป นี่นั่นนะ
ร้อย
ไป
หนึ่งเจ็ด
มีไม่ติด มันเนี่ย
หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด
เขาให้กี่ลูกนะ
หนึ่งเจ็ด
พวกมีกว้างเก่าๆเนี่ย
ผมจ่าสิบเอกชาติทรายทองหัวหน้าสถานีทุ่นระเบิดมี 4 จุดทดสอบ จุดที่ 1 การวางและรื้อถอนระเบิดสังหารบุคคลแบบ M18A1 จุดที่ 2 การวางและรื้อถอนระเบิดจากรถถัง M6A2 จุดที่ 3 การตรวจทุ่นระเบิดด้วยเครื่องตรวจทุ่นไฟฟ้า จุดที่ 4 การตรวจทุ่นระเบิดด้วยสายตาครับ
คุณกับของชีวิต วาง มันวางได้ เชื่อแม่ง รักมันใจมา ครับอากาศดี หน้ากากดีจะไม่มีอากาศหายใจ มันไม่เกี่ยวนะหน้ากากดีมันไม่ได้ทำให้มีอากาศ
วสเข้ามา แต่ว่ามันไม่ใช่อยากใช้ก็ใช้เลย เพราะว่าถึงเวลา ทางที่เขาจะถ่าย
ตัวจริงมา
แต่นี่เปิดแล้วเนี่ยมันก็จะใช้ป้องกัน แก๊สน้ำตาหมดอายุ30 วันจากนั้นมีการป้องกันแก๊สน้ำตาได้ แต่ว่านปทก็ ไป
แล้วเครื่องกรองมันให้มาไหม
นี่ครับ
มีไหมอ๋อ
คือเราจะเก็บไว้มันมีอายุ10 ปีแต่ถ้าเปิดแล้วเนี่ยมันประมาณ30 วัน3 เดือน3 เดือน 3 เดือน
เพราะเวลาเราฝึกเราไม่ค่อยให้มันเอาออกมา
แต่ว่า
หน้ากากมาตลอด
ครับแต่ว่ามันจะป้องกันแก๊สน้ำตาได้ตลอดไปถึงอายุ10 ปี เขาบอกว่าไม่ต้องไปเก็บเพราะเขาให้จ่ายมานี่คือว่าหมายเพื่อการฝึกแล้วกับป้องกันแก๊สน้ำตา
เห็นเราแม่งฝึกทีไรไม่ค่อยเอาออกมา เอา
วิทยาการเป็นผู้บังคับหมวดปืนเล็ก ตรวจสอบทางยุทธวิธีกองทัพบกครับ
สถานีที่ 4 เป็นการเข้าตีในเวลากลางคืนจะตรวจสอบในเรื่องการปฏิบัติตามระเบียบการนำหน่วย การดำเนินกลยุทธ์ในการเข้าตีเวลากลางคืน การปฏิบัติหน้าที่หมาย การรายงานผลการปฏิบัติให้หน่วยเหนือทราบ สถานีที่ 5 การตั้งรับจะตรวจสอบในเรื่องการเตรียมการตั้งรับ การจัดเตรียมที่มั่นตั้งรับ